สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง PSR Tractor อีกแล้วนะครับ ก็ห่างหายไปนาน วันนี้ก็มาด้วยอาการ ปั๊ม AC ครับ ปั๊ม AC หรือปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงดีเซลเนี่ย นี่ครับ มันรั่ว นี่ครับซึมออก ใต้นี้มันจะมีรูนะครับ เนี่ยจะมีรู นี่ใต้นี้ใต้ตรงนี้ครับใต้เนี้ย มันจะมีรูระบายอยู่ถ้ามันรั่วมันจะไหลลงอ่องล่างเนี่ยครับ หรือเราจะเปลี่ยนผ้าปั๊มก็ได้นะครับ แต่ผมไม่เปลี่ยนละผมสั่งใหม่ของใหม่มาแล้ว รุ่นนี้185รุ่นนี้ก็จะเป็น4ขาครับเนี่ย เครื่องรุ่นใหม่ จะเป็นน็อต4ขา ตัวเนี้ย ครับ จะเป็นปั๊มน็อต4ขา นี่แต่ถ้าเครื่องรุ่นเก่าจะเป็น2ขา น็อต2ขา นี่ครับ น็อต2ขา นี่มันมี2ขา มี2น็อต <laughs> พูดง่าย มี2น็อตนี่เป็นปั๊มกลมๆเนี่ยครับอันนี้เป็น165ครับอันนี้165อันนี้ของใหม่ ครับ ทำการสั่งมาเรียบร้อย <laughs> ของใหม่ นี่เลย สั่งอะไรมาส่งไปรษณีย์มา ครับนี่ ยี่ห้อนี้เลย ครับ ก็ ใช้ได้ ก็คือใช้ได้ <laughs> จบผม ไม่ได้คิดอะไรมากมายนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยน เป็นรุ่นนี้ใส่ ของผมติดรถมาเป็นฝาแบนนี่ฝานูนไม่มีผลนะครับ ใส่ด้วยกันได้นี่รูปร่างจะเป็นอย่างนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บเนี่ยเป็นน็อตเป็นสี่น็อต แล้วก็จะถอดอันนี้ ถอดตัวนี้ถอดตัวนี้ครับแล้วก็ถอดน็อตแล้วก็ เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่เข้าไปได้เลยครับง่ายๆของใครรั่วอยู่ก็สังเกตดูด้วยครับบางทีมันรั่วเนี่ยมันจะรั่วปุ๊บ มันไหลเข้าไปในช่องนี้ครับมันไหลจากช่องนี้เข้าเครื่อง ทำให้น้ำมันเครื่องเราเสียได้นะครับ ก็เดี๋ยวรอ ถอดก่อนครับพอดี มีมือเดียวไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะครับ ครับผมนี่ก็ถอดตัวเก่ามาแล้วก็เลยมารื้อไว้ให้ดูก่อนเลยอันนี้ตัวใหม่ ตัวเก่ามันจะมีงี้ครับ จะเป็นแบบนี้ ฝานี้อยู่นี้เป็นกรอง ปึ๊บอันนี้ปิดอันนี้ครับ นี่อยู่แบบนี้ไอ้ลูกปั๊มเนี่ยอยู่ข้างใน สมมติอยู่ข้างในก็ปิด นะครับ ถอดมาก็เป็นถอดแบบนี้ มันมีน็อตอยู่ข้างบนถอด เนี่ยใครบางทีกองตันกองอะไรเงี้ยไล่แล้วหาไม่เจอลองดูให้ทั่วครับ พวกน้ำมันตรงนี้ก็มีส่วนครับถ้ามันตัน ข้างในก็จะไปอยู่อย่างนี้ครับผ้าปั๊มมันอยู่อย่างนี้ นี่ดูสภาพผ้าปั๊มครับ แตกรายงานหมด รั่ว เนี่ยบางทีรั่วมากมันก็พอรั่วปุ๊บถ้าปั๊มมันอยู่แบบนี้ครับ เนี่ยถ้ามันอยู่อย่างนี้มันจะปั๊มปุ๊บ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  ถ้ามันรั่วปุ๊บเนี่ยมันรั่วตรงนี้นะครับจะลงรูนี้มันจะลงครอบนี้ก่อน แล้วจะมีรูเนี่ย รูระบายเนี่ยครับ ระบายทิ้งออกมาว่าแสดงว่ามันรั่วเพื่อกันเข้าเครื่อง ครับแต่ถ้ามันรั่วหนักๆอันนี้รั่วหนักๆปุ๊บมันน่าจะเข้าเครื่องได้เนี่ยเข้าทางช่องนี้ครับ อันนี้เป็นกระเดื่องกด เนี่ย มันจะเกี่ยวเข้าไป การหลุดเกี่ยวเข้าไปในนี้ครับ นี่ก็คือปั๊ม AC หรือใครจะเปลี่ยนผ้าปั๊มอย่างเดียวก็ได้นะครับเนี่ย แต่ผมไม่เปลี่ยนแล้วผมขอซื้อของใหม่เลย ไม่กี่ร้อยครับไม่เกินพัน แล้วแต่ร้านนะครับแล้วแต่ร้านนะบอกงี้แล้วแต่ร้าน ไม่เกินพัน ก็เดี๋ยวรอ ใส่ได้เลยนะครับ คลิประหว่างใส่อาจจะไม่มีครับก็ใส่ปกติถอดไม่ยากถอดไม่ยาก นี่แล้วก็ล้างทำความสะอาดเช็ด ให้เรียบร้อยถอดสายแป๊บถอดอะไรเงี้ยน็อตมี4ตัวครับนี่น็อต4ตัว น็อต4ตัว เป็น185 165ที่เป็นรุ่นปั๊ม4ตัวก็เป็นเครื่องรุ่นใหม่ อันนี้เป็นเครื่องรุ่นเก่า นี่ ครับ ก็เดี๋ยวประกอบเสร็จก็ใช้งานได้ครับไม่มีปัญหา ก็ขอขอบคุณผู้ ติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ก็ขอขอบคุณครับ ครับผมนี่ก็ใส่เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วครับแต่ยังไม่ได้ติดเครื่อง ทั้งคันใหม่อยู่อย่างเดียว <laughs> ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วใส่เหมือนเดิมนะครับนี่ ปั๊มน้ำมัน ก็ ขอขอบคุณผู้ที่ติดตามรับชมทุกท่านนะครับอาจจะลงคลิปช้าบ้างไว้บ้างก็ขออภัยด้วยครับ ขอขอบคุณครับ